Hell no Restaurant Tycoon สอง New Home เฮ้ย นี่มันจำลองการเปิดร้านอาหารนี่คนดู เฮ้ย มันเกินไปหรือเปล่าน้องๆ มาเดี๋ยวพี่จะไปเล่นกันเลย ไป let's go เอาล่ะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้พี่ก็ได้แบบว่าจะมาสร้างร้านอาหารที่นี่แล้วนะครับน้องๆ มาเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างร้านอาหารก่อน มันบอกให้เราเดินมาตรงนี้ โอเค กด My Restaurant นะฮะท่านผู้ชมนะ มีการทำการแบบสร้างร้านอาหารก่อนกด next เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะชุดชุด restaurant นะฮะมันให้เลือกนะครับ ว่าเราต้องการแบบร้านแบบไหนนะครับอืมร้านในฝันพี่เนอะเหรอ มันต้องเป็นอย่างนี้สิ มีบงมีบาร์นั่ง โอเครอเท่เลย อ่ะกด next นะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วเราก็เลือกนะครับ เราอยากจะเปิดร้านที่ประเทศอะไรนะฮะ เปิดที่ประเทศไทยได้ไหมเฮ้ย มีไทยแลนด์ด้วย เอาล่ะ เปิดร้านที่ไทยแลนด์ละกันนะ กด unlock เลย very good นี่ ตอนนี้เราเปิดร้านกันที่ประเทศไทยนะฮะคนดูนะ ร้านที่ประเทศไทยต้องมีเครื่องส่งสัญญาณแบบนี้นะครับ คนดูนะดูนะ เครื่องส่งสัญญาณอย่างนี้เนี่ยฮะท่านผู้ชมนะ ไป กดเข้าไปนะครับ เอ้ย ต้องการสองโต๊ะนะ ได้เลยพี่ชายสองโต๊ะใช่ไหมโอเคนะครับท่านผู้ชมนะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการแบบว่าติ๊กไปที่ตัวของเขานะครับ มันจะมีแบบให้นั่งโต๊ะนะฮะเราก็เลือกโต๊ะให้เขานั่งนะขอบคุณนี่เห็นไหมอ้าวนั่งไปเลยพี่ชาย มากับผู้สาวนี่หว่า โอเคสั่งอะไรอ่ะ โอเค เอาเอาอะไรนะผัดไทยได้เลยได้เลยผัดไทยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะนู้นก่อนนะพี่ชาย อืมเชฟเชฟเชฟไม่ทำกับเขาแล้วนั่งทำไมล่ะเนี่ยโอ้ย ให้เขามานั่งนี่ มานั่งนี่เลยครับคุณลูกค้าเชฟทำมาข้าวสิวะ ผัดไทยใช่ไหมพี่ สักครู่หนึ่งนะครับผัดไทย โอเครับอ๋อรับออเดอร์ต้องกดติ๊กรับออเดอร์ก่อนนี้เห็นไหมติ๊กรับออเดอร์โอเคโอเค แม่เชฟเขาก็จะแบบไปทำกับข้าวนะครับ ติ๊กรับออเดอร์ก่อนนะฮะเออ รับออเดอร์แล้วพี่เชฟเอ้ยทำกับข้าวได้แล้วเชฟ เชฟไม่ทำกับข้าวแล้ว อ๋อ cook cook โอ้ยเราต้องกด cook อีกเนาะคนดูเนาะอุ้ย มึงกด cook แล้วทำไงต่อ มา ตรงนี้โอเคโอ้โหต้องทำเองเราจ้างเชฟมาทำไมอ่ะ เราจ้างมาทำไม หืม กด double click เหรอเออโอเคกด double click โอ้ยมันไม่ต้องมีเชฟก็ได้หรอกอย่างเงี้ยนะคนดูนะลูกค้าเข้าสองคนนะครับตอนนี้รอแป๊บนึง เฮ้ผัดไทยผัดไทย finish โอเค รอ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 เว้ยเฮ้ยหลายจานเนาะสองจานนะคนดูนะ โอเคได้ผัดไทยแล้ว เอาไปเสิร์ฟ ติ๊กครับติ๊กมาแล้วก็เอามาเสิร์ฟนะคุณดูนะ มาแล้วนะครับพี่ชายผัดไทยที่คุณต้องการนี่ได้ไปแล้วหนึ่งอันโอ้โหสงสัยเราต้องจ้างเฮ้ยเราเชฟมาทำไมวะ <laughs> เอาเชฟมาทำไมวะ ฮะเชฟไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเนี่ยโอ้ อืม train เชฟ train เชฟอ๋อเราต้องฝึกเชฟก่อนโอเคเฮ้ยเชฟมันต้องทำงี้นะผัดไทยมันต้องใส่ผัดไทยเส้นจันทร์ต้องใส่น้ำตรงน้ำตาลใส่ผัดไทยเข้าไปใส่หมูหมูแพงไม่ต้องใส่ใส่แค่ต้นหอมพอโอเคนะเสร็จแล้วนี่ยกไปอย่างนี้นะเชฟสับต่องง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 งโอเคเชฟเอามาผัดเออเชฟอยากโดนผัดมาเอาไปเสิร์ฟครับลูกค้ารอ <laughs> รอนานได้กินแต่เมียนะผัวแล้วขอให้อร่อยนะครับคุณลูกค้าเฮ้ยเฮียบอยต่อไปครับเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ <laughs> ไม่ได้ไงเชฟแล้วไม่เก็บคืนเราโอ้โหน้องๆดูดิทำไมเชฟพี่มันไม่เอาอะไรเลยอะเฮ้ยสับตอนงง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 งเอาทำคนเดียว <laughs> ทำคนเดียวโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะเราต้องรีบแบบว่าเอามาให้เขานะครับเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะหนีก่อนนะครับไม่ได้กินนะหนีก่อนนี่ <laughs> เฮ้ยไม่อีกแล้วโอ้เชฟเอ้ยเชฟไม่ช่วยนี่เลยอ่ะคนดูดูดีมันเกินไปหรือเปล่าน้องๆอ่ะโอเคเสร็จแล้วหนึ่งอันเก็บมาโอเคไปด้านนี้ครับอ้าวเชิญให้อร่อยนะครับเชิญกินให้อร่อยนะครับคุณลูกค้าอืมเรามาด้านนอกนะฮะคนดูนะมือเป็นไงล่ะนี่เลเวลหนึ่งผ่านไปแล้ววู้ฮู้ลูกค้าเราแม่งแหลมอะแหลมโบ๊ะเลยอะดูดิมาดูดูดิเฮียบอยนี่ธนาชัย restaurant <laughs> ดูตรงนั้นดิคนดูนี่ธนาชัย restaurant <laughs> กูตี้ธนาชัยบิ๊กไป let's go แล้วลูกค้าเราได้อยู่นะสองดาวสองดาวผมว่าเราต้องทำการเพิ่มโต๊ะอีกนะครับคนดูนะซื้อโต๊ะมาลงได้ไหมเมื่อไหร่มันจะกินเสร็จกันเนี่ยสองคนเนี่ยฮะเสร็จยังโอเคเสร็จแล้วโอเคเก็บจานนะคนดูนะให้เขาดินเนอร์กันนะแหมมาตั้งไกลสั่งผัดไทยนะหนุ่มเฮ้ยบอยดูได้ดูได้ดู quest ของเรานี่เห็นไหม quest เราเริ่มปลดแล้วนะฮะเฮ้ยลูกค้าเราไปแล้วเฮ้ยสิบแปด cash เอ้ยได้อยู่ได้เงินอยู่คนดูนะฮู้เก็บเงินมาครับอืมจานละสิบแปดดอลลาร์สิบแปด cash นะฮะเก็บครับเก็บเข้ากระเป๋าโอ้โหเราต้องจัดโต๊ะเพิ่มนะคนดูนะมีแค่สี่โต๊ะนี่ไม่น่าไหวนะครับคนดูนะเฮ้ยมาแล้วลูกค้ามาลูกค้ามาสวัสดีครับคุณลูกค้าว่าไงครับต้องการอ่าสองที่แล้วได้เลยครับลูกพี่นั่งเลยนี่เอากดไม่ได้อันนึงกดรับออเดอร์ไม่ได้อ๋อต้องกดที่ตัวกดที่ตัวเขา Click button โอเคอ่ะเห็นไหมไปนั่งเลยครับลูกพี่นี่เอ๊ะลูกค้ามาแล้วถามรอรอรับออเดอร์เขาก่อนโอ้ผัดไทยครับได้เลยได้เลยผัดไทยนะครับรอแป๊บนึงนะครับคุณลูกค้าเชฟเชฟทำงานเชฟ เฮ้ยมันเชฟเรามันเวลหนึ่งจริงๆว่ะมันเวลศูนย์เลยมันทำอะไรไม่เป็นเนี่ย อะไรอ่ะ ทำเองหมดเลยอ่ะเฮ้ยลูกค้ามาอีกแล้วเชฟเอ้ยเชฟออกไปรับลูกค้าแทน แทนได้ไหม เออ ผัดไทยผัดไทยมา ไปครับ finish ครับโอเครับขอรับลูกค้าก่อนดิ นั่งตัวนู้นเลยครับลูกพี่ ตัวนู้นเลยตัวนู้นเลย มันติ๊กไม่ได้เมื่อกี้นี่คนดูเดี๋ยวผมเดินมาติ๊กดีๆ สองโต๊ะโอเคได้เลยครับ เฮ้ยมันให้บางบังคับมามาเอาไอ้นี่อีกแกมาทำอาหารแก จิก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 ทำอาหารก่อนนะครับคุณน้อง อืม เอาไปเสิร์ฟก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้พวกเรายืนรอหน้าร้านอ่ะ คลิกเทปคลิกคลิกคลิก table table เออมานั่งก่อนครับมานั่งก่อนครับลูกค้ามานั่งก่อนเฮ้ยไม่ไม่ ไม่หรือเปล่า มันจะเหมือนจะไม่นะเนี่ย เอ้ย เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟคนนึงคนนึงเนี่ยเขายังไม่ได้กินเอาผัดไทยไปเลยครับลูกพี่ เฮ้ย โอเคเชฟเชฟ เชฟไอ้สกอร์มึงบัง <laughs> มึงสกอร์บังอะคนดูดูดิ โอเคเอามา อุ้ย unlock โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยได้ไหมหืม อ๋ออ๋อ select select อ๋อมันให้เลือกโอเคอ่ะเชฟเอาผัดไทยไป อ้าวกินเลยครับคุณลูกค้ากินเลยโอ้ เชฟเรามันไม่ทำงานทำการรับออเดอร์ก่อน ผัดไทยผัดไทยโอเคผัดไทยได้แล้วครับเฮ้ยเชฟเราทำงานแล้ว จ้างเชฟมาคุมแล้วเฮ้ยน้องๆพี่จ้างเชฟมาคุมแล้ววู้ฮู้ เชฟมาทำงานแทนเราแล้วคนดูเฮ้ยจ้างคนต่อดีกว่า อ่าเอาเอาเอาพนักงานเสิร์ฟไหมตังค์ไม่ถึงอะโอเปอเรเตอร์ไม่มีนะครับตอนนี้นี่สามารถจ้างพนักงานเสิร์ฟได้นะครับเห็นไหมกดเลขสามนะครับเห็นไหมพนักงานเสิร์ฟ เดี๋ยวเราต้องไปเสิร์ฟเองนะครับเพราะเชฟเรา ทำกับข้าวอยู่ทำกับข้าวเป็นแล้วเชฟเราต้อง train ก่อน ได้แล้วครับลูกค้าผัดไทย ผัดไทยใส่ไข่ ผัดเผ็ดไก่ไม่ใส่พริกอ้าว อืมเกินไปหรือเปล่า เชฟทำมาข้าวกับน้ำทัว เอาเชฟไม่ทำมาข้าวอ่ะคุณดูเฮ้ยอ๋อเชฟเชฟทำเสร็จแล้วโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ เฮ้ย navigator ฮะนี่เห็นไหม navigator มันคอยนำเราโอเค เฮ้ย boy ผมว่าเราต้องสร้างเอ่อเอาโต๊ะเข้ามาอีกนะในรีสอร์ทหรือว่าร้านอาหารของเรานะครับดูนะเอาเอาโต๊ะเอาโต๊ะเข้าสักหน่อยแล้วกันนะอือ เราเดินไปดูดิตรงไหนที่มันแบบวางโต๊ะได้อีก ตรงนี้แล้วกันนะดูนะสามารถวางโต๊ะได้เพิ่ม อ่ะ small table เรามีตังค์แค่นี้โอเค นี่เอาอันนี้สองอันพอ อันหนึ่งพอแล้วก็อ่า เก้าอี้นะครับ chair chair เก้าอี้ นั่งกันแค่นั่งคนเดียวนี่สำหรับคนโสดนะครับกด R เพื่อหมุนนะครับนี่ R เพื่อหมุนว่าตังค์หมดแล้ว คนดูตังค์หมดเลยอ่าไม่เป็นไรนะครับได้แล้ว รับได้อีกโต๊ะหนึ่งนะครับคนดูนะเฮ้บอย นี่นี่คือร้านอาหาร BIGCOKE Restaurant ของพี่นะครับคนดูเฮ้ยเฮ้ยลูกค้าเข้า เฮ้ยสวัสดีครับคุณลูกค้า รับอะไรดีครับโอเคไปนั่งนู่นเลยครับลูกค้ามาคนเดียวใช่ไหมเมียไม่มาด้วยโดนเมียทิ้ง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเก็บเงินมาแล้วเก็บจานเก็บจานเก็บจาน ตังเริ่มมีแล้วเดี๋ยวนี้เราต้องจ้างจ้างอ่าพนักงาน เขาเรียกพนักงานนั่นของเองโอเคเอาอะไรนะ เอ่อต้มยำซุปโอเคต้มยำกุ้งได้เลย กินต้มยำกุ้งได้เหรอต้มยำกุ้งทำไงเฮ้ยเชฟเราทำเป็นอยู่ต้มยำกุ้งคนดูไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไว้ใจได้ อืมเก็บเงินครับ เอาเก็บเงินทั่ว เออได้เงินมาแล้ว เงินก่อนรอแป๊บนึงนะครับคุณลูกค้าขอตุ๋ยเงินก่อน <laughs> เย้บอย เออต้มยำกุ้งเสร็จแล้วอ่าต้มยำกุ้งไปเสิร์ฟครับน้องๆได้แล้วครับพี่ชายเออสวัสดีครับคุณลูกค้าสาวๆว่าไงครับ เออไปนั่งโต๊ะเลยครับไปนั่งที่โต๊ะเลย แล้วลูกค้าเรารอรอรับออเดอร์เฮ้ยจานแดงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้จานเหลืองใช่จานแดง เฮ้ยลูกค้ามาอีกแล้วสวัสดีครับคุณลูกค้ามาเลยครับ โอเคใช่ไหมตรงโต๊ะใช่ไหมได้เลยมานั่งนี่เลยครับคุณลูกค้ามานั่งนี่เลย มาเลยครับเชฟเราเริ่มทำงานแล้วคนดู โอ้อาหารเยอะอยู่นะคนดูนะผมว่าเราต้องจ้าง พ่อครัวเพิ่มนะฮะคนดูนะ ช่วยทำก่อน ช่วยช่วยช่วยเชฟทำช่วยเชฟทำก่อนช่วงแรก ผัดไทยผัดไทยผัดไทยมาผัดไทยใครวะผัดไทยเจ้านี้โอเคเอาไปเลยครับน้องๆขอให้อร่อยนะครับ งูทำงานไม่ทันแล้วนี่ finish ครับ finish เออเฮ้ยเอาดีเอาดีเอาดี โอ้ยลืมรับออเดอร์คนหนึ่ง เย้ได้เลยครับต้มยำนะต้มยำกุ้งนะเฮ้ยเฮ้ยไม่เชฟโอ้โหไม่ อู้เชฟไปดูอะไรเลยคนดูดูดิ โอเค boy เออเอาผิดโต๊ะหรือเปล่าวะ <laughs> เมื่อกี้พี่เสิร์ฟเสิร์ฟผิดโต๊ะเปล่า ถูกแล้วถูกแล้ว อันนี้ต้มยำกุ้งโอเคต้มยำกุ้งอยู่นี่มาครับต้มยำกุ้ง เอาไปเลยครับสุดสวยอ้าวมากับผัวซะด้วยผัวไม่สั่งอะไรมานั่ง <laughs> มานั่งดูเขากินอย่างเดียวเลยเหรอลูกพี่ฮะ ไม่เป็นอย่างนั้นล่ะ ไม่มีใครสั่งออดงออเดอร์เฮ้ยเก็บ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 ลูกพี่คนนี้เขากินเสร็จแล้วโอเคครับขอบคุณครับพี่ชายอืม เงี้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงร้านเราเริ่มไปได้ดีนะครับมีสามโต๊ะแล้วเฮ้แต่ว่าร้านเรามันต้องสร้างให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้นะ ถึงเวลาที่เราต้อง เฮ้ยเอาผัดเอาผัดไทยอีกเหรออืมกินไม่อิ่มไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนาะผัดไทยเชฟผัดไทย สวยครับสวยครับ เยี่ยมขอบคุณมากครับคุณลูกค้าเอาอะไรเพิ่มอีกไหม เก็บตังค์ก่อนต้องมีแบบสงสัยต้องมีพนักงานเก็บเงินจริงๆแล้วคนดูนะมันทำไม่ทันนะครับตอนนี้ เฮ้ย very good boy รอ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 เชฟเราทำเออมาแล้วผัดไทยผัดไทยเจ้านั้นไปเงียบใครที่แบบเล่นเล่นยากนะครับเล่นไม่ได้ดูด้านล่างก็ได้นะครับมันจะมีคำว่า navigator เนี่ยพวกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรพวกเนี้ยเราก็รับออเดอร์ตามที่เขาบอกนะครับกดแค่กดติ๊กนะครับกดติ๊กตรงออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะบอกพยายามรับลูกค้าไว้นะครับน้องๆนะนี่เฮ้ยลูกค้ามาอีกแล้วสวัสดีครับคุณลูกค้าเอาอะไรดีโต๊ะหนึ่งใช่ไหมได้เลยครับนั่งเลยครับคุณลูกค้าอืมขายดิบขายดีจริงๆเลยผัดไทยมาแล้วผัดไทยผัดไทยสองเอาเราเรารับออเดอร์ผัดไทยแล้วนี่ทำไมเชฟไม่ทำล่ะเฮ้ยเชฟทำงานไม่ทันหรอครับโอ้โหเก็บไม่ทันแล้วเชฟเราทำละนี่ผัดไทยเรามาละไม่ใช่ไม่เอาคุกแป๊บนึง <laughs> ผัดไทยโอเคสงสัยต้องช่วยเชฟทำแล้วอ่ะคนดูมันคนเดียวไม่ไม่ทันไม่น่าทันนะครับคนดูนะผัดไทยไม่ใช่ไม่ใช่เสิร์ฟผิดแล้วผัดไทยสองครับตรงนี้ผัดไทยสองโต๊ะ <laughs> ผู้รักกินผัดไทยสองโต๊ะโอเคต้มยำครับเจ้าไหนสั่งต้มยำนะเจ้านี้โอเคอ่าสวัสดีครับคุณลูกค้ามาแล้วเหรอเอาไปเลยครับคุณลูกค้าเฮ้ยลูกค้าสวัสดีครับนั่งเลยครับคุณลูกค้าหนึ่งโต๊ะใช่ไหมได้เลยนั่งเลยครับตรงฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลยคุณลูกค้านี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มาเลยครับขอบคุณครับคุณลูกค้าเย่บอยเชฟทำอะไรเสร็จแล้วบ้างสงสัยเราต้องจ้างคนมาช่วยจริงๆนี่มีคนสั่งต้มยำโอเคต้มยำครับได้เลยครับชอบกินต้มยำมันมาแล้วมาแล้วเอาพนักงานมาช่วยก่อนพนักงานเสิร์ฟนะครับพนักงานเสิร์ฟคนหนึ่งโอเคบายโมโอ้ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอตังค์ไม่พอเฮ้ยเก็บเก็บเก็บจากเจ้านี้ก่อนนะครับเก็บเล็กผสมน้อยไปคนดูนะไม่ต้องซีไม่ต้องซีผมว่าเจ้านี้เนี่ยสองคนนี้นั่งนานแล้วน่าจะได้เยอะเอาอะไรต่อผัดไทยใช่ไหมได้เลยผัดไทยผัดไทยเชฟแม่งทำงานหนักที่หายคนดูตอนนี้ <laughs> เอาละกินให้อร่อยนะครับลูกพี่เฮ้ยมีคนเข้าใจมาแล้วยี่สิบสี่แคทเราใกล้ได้จ้างพนักงานเสิร์ฟแล้วคนดูนะทำคนเดียวแม่งหัวหมุนเลย <laughs> เชฟกูเหนื่อยเลยเชฟมันเหนื่อยเลยนะช่วยเชฟทำหน่อยดิจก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 โอเคผัดไทยผัดไทยนี้ผัดไทยได้แล้วผัดไทยมาแล้วครับอืมสวัสดีครับคุณลูกค้าแป๊บนึงจะไหม้ตรงนู้นน่ะซุปจะไหม้สวัสดีครับคุณลูกค้าเอาอะไรเอ่ยโอเคสองโต๊ะใช่ไหมได้เลยครับคุณลูกค้ามาตรงนี้เลยฮะนี่มานั่งนี่เลยนะครับเฮ้ยเข้าวันที่สองแล้วนะครับเชฟเราเริ่มเก่งนะแป๊บนึงมันจะไหม้มันบังโอ้โหบังทุกคนดูมันบังอ่ะ เฮ้ยมาอัปเกรดอะไรเอ่อเฮ้ยมันมีอันนี้เพิ่มนี่ว่า มีผัดไทย ส่ง Delivery ได้เหรอ เฮ้ยได้ว่ะคนดู เอ่อกับ เบสไอกับแกงกะหรี่เอาเอาเอาแบบส่ง Delivery ก่อนนะคนดูนะ คนเราเดี๋ยวมันไม่พอนะครับ ธุรกิจขยายใหญ่มากเอาผัดไทยเฮ้ยมันผัดไทยมันฮิตจังเลยคนดู น้องๆผัดไทยฮิตมากบอกเลยตรงๆเฮ้ยได้เวลาจ้างคนส่งแล้วโอเคนี่ พนักงานพนักงานเสิร์ฟมาแล้วนี่นี่ waiter waiter พนักงานเสิร์ฟเราจัดไปสุดหล่อ รับออเดอร์สวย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  เดี๋ยวเรามาช่วยเชฟทำก่อนทำไม่ทันฮะ โอเคผัดไทย จึ๊บ เฮ้ยพนักงานเสิร์ฟเราทำงานดีนะวิ่งหน่อยก็ได้เถอะพี่เอ้ยโอ้ทำไมเดินอย่างนั้นล่ะทำไมน้องเดินอย่างนั้น edit ครับ cook เลย cook รัวๆ cook รัวๆทำได้ทีละอันเนี่ยคนดูนะเราต้องจ้างเชฟเพิ่มอีกสักคนหนึ่งนะครับอย่างนี้มันไม่ทันนะ ไทยผัดไทยผัดไทยสอง โอ้ ส่งเรียบร้อยฮะ เจ้าหนึ่งครับหยิบไปที่ waiter นายรออะไรอ่ะ โอ้ย จ้างมาไม่ได้มานั่งเล่นเฉยนายหนุ่ม เออได้รับเงินมาอีกแล้วคนดู นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆลูกค้าเข้าไหมมีลูกค้าเข้าไหม waiter รอดูหน้าร้าน เออลูกค้ามาแล้ว waiter ลูกค้ามา waiter เฮ้ยมีโหมีรถด้วย <laughs> รถเกือบชนหน้าผมอะคนดูนี่เฮ้ยร้านเราเริ่มใหญ่โตแล้วนะคนดูนะดูดิ โอ้บอย โคตรตึงโคตรตึงตอนนี้เราเริ่มมีพนักงานเยอะแล้วนะเฮ้ยรถนี่มันยังไงวะ เดี๋ยวก็พัวเลย ไปสิบห้า cash ครับต่อไปเก็บเงินฮะ ต้องจ้างพนักงานเก็บเงินด้วยนะอย่างนี้ ผมว่าอย่างแรกเราต้องเก็บเงินแบบจ้างเชฟเพิ่มนะ เอ้ยร้านเราเปิดรัวๆนะฮะคนดูนะ นี่ เป็นไงบ้างครับคุณลูกค้า เฮ้บอย ไอ้ลูกค้ามาลูกค้ามา เอาเว้ย waiter เราทำงานดีอะแต่เชฟเราทำงานหนักกว่าคนดู <laughs> ช่วงนี้เริ่มสบายแล้วนะน้องๆนะเราสามารถอัปเกรดบ้านได้ด้วยนะฮะกดที่ teleport home อ๋อไม่ใช่อัปเกรดบ้านเรากลับบ้านโทษทีโทษที นี่ไม่กลับบ้านนี่ไม่เราไปร้านอาหารเราก่อน ดูกิจการบ้านช่อง สวัสดีครับ นั่งเลยครับคุณลูกค้า เห็นไหมเราเริ่มแบบเออมี มีธุรกิจที่เริ่มยั่งยืนแล้วนะคนดูนะร้านอาหารของเรานะฮะ ผัดไทยผัดไทย ไอเชฟเราทำแม่งทำช้าจังวะ จ้างเพิ่มได้นะครับคนดูนะ โอเปอเรเตอร์เฮ้ยพวกนี้มันคืออะไรอ่ะ โอเค ดูซิดูซิเชฟเชฟเราอยู่นี่ โอเคได้อยู่นะครับ เอ้า รับออเดอร์รับออเดอร์ให้ ให้เชฟเราลุย เชฟต้องมีสองคนแล้วคนดูนะ อย่างนั้นไม่ได้ เฮ้ยมันมีร้านอาหารคนอื่นด้วย เราไปดูดีกว่าทุกคนดูนะ ร้านอาหารคนอื่นก็มี นี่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  <laughs> มาดูร้านอาหารคนอื่นสักหน่อยละกันนะ เฮียบอย โอ้ ร้านอาหารมัน โอ้โห นี่มันจัดโต๊ะใหญ่มากคนดู เฮ้ยโน ไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้ ร้านอาหารเขาดีกว่าเราอีก ลูกค้าเราต้องไหลไปที่นู่นหมดแน่นอนเลย มาดูคู่แข่งนะ มาดูคู่แข่ง มากลับมาที่ร้านเราก่อน ร้านเราต้องใหญ่ ร้านเราต้องเก่ง อย่างแรกเราต้องมี ความมั่นคงก่อน คนดูนะ เอาอะไรครับ ผัดไทย ผัดไทยได้เลย ผมผมต้องช่วยเชฟแล้วว่ะอย่างเงี้ยนะ คนดูนะ ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นไม่เสร็จนะฮะ คนดู ไป ไม่งั้นร้านเราแม่งโดนลูกค้าว่า เฮ้ยบอย ได้อยู่ได้อยู่ โอเค finish ฮะ เสิร์ฟไปเสิร์ฟ พักพวก โอเคผัดไทย อันนี้เก็บเงินครับ เก็บเงิน เราต้องมาเก็บเงินเองนะคนดูนะ ไม่วิ่งเลยอ่ะ ไม่วิ่งเลย สี่ cash โอเค เฮ้ย เริ่มได้เงินมาแล้วคนดู ลูกค้ากว่าจะออกนะ เราทำหน้าที่เดียวก็คือคอยเก็บเงินก็พอแล้วผมว่านะคนดูนะ <laughs> แต่ช่วงแรกๆอาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะ เก็บเงินจ้างเชฟต่อไหม หรือว่าเพิ่มโต๊ะดีคนดู เพิ่มโต๊ะดีกว่านะ อย่างนี้ อืม อ๋อ เราซื้อแผ่น music ได้คนดู โอเค เปิดในร้านได้ ซื้อรถก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราขอแบบว่า เอ่อ จ้าง พนักงานมาเพิ่มดีกว่า โอเค ผัดไทยนะฮะ ผัดไทย โอเค ที่เราทำคนเดียวเลย ต้องเก็บเงินจ้างเชฟเพิ่มก่อนนะครับ ตอนช่วงนี้เราแรกๆเราต้องแบบช่วยเชฟทำทำอาหารก่อน โอเค เฮ้ย เก็บเงินก่อน สี่ cash ขอบคุณครับ เฮ้ย โคตรเติงโคตรเติง เริ่มมีเงินแล้ว มีเงินติดตัวร้อยกว่าบาท เปิดร้านอาหาร โคตรเท่ เออ เฮ้ย มีคนทิ้งเงิน โอ้ พนักงานเสิร์ฟเราแม่งเหนื่อยเหมือนกัน โอเค ไป เสิร์ฟไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ รับลูกค้าแทนก่อนนะครับ มา มา มาตรงนี้เลยครับ พี่ชาย นี่ตรงนี้เลยครับ นั่งเลย นั่งเลย เฮ้บอย เงินเริ่มดี เงินเริ่มดีนะ คนเข้าร้านเยอะมากเลย ปึ๊บ ช่วยครับไปช่วยเจ้าตัวเอ่อคนเสิร์ฟอาหารนะรับออเดอร์ เฮ้บอย ก็ตรึงก็ตรึงก็ตรึงคนดูโนเชฟเรา ทำงานดีทำงานดีทำงานเด่น Restaurant Tycoon สอง New Home นะท่านผู้ชมนะ ใครอยากให้พี่เล่น part ต่อไปก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคกับตัวเราไปก่อนแล้วก็ลิงก์เข้า map อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ ใครอยากมาร่วมสนุกมาเล่นกันก็จอยเข้ามาได้สำหรับวันนี้พี่โคกับตัวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าแล้วนะจุ๊บจุ๊บ วู้ฮู้